นอกจากสิเฮ็ดสวน Yaisom ก็ยังเฮ็ดนาอีกค่ะพี่น้อง เป็นลูกชาวนาเนาะ พ่อแม่บรรพบุรุษก็เป็นชาวนาค่ะ กระดูกสันหลังของชาติ นี่ อันนี้เป็นข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าสิบห้า ข้าวเจ้าหนึ่งศูนย์ห้า เป็นยังจังใส่ข้าวเจ้า อันนี้ใส่เบิดทงนึงเลยค่ะพี่น้อง พื้นที่นาก็ไม่เยอะเนาะ ประมาณสิบเอ็ดไร่นี่แหละค่ะ อีกทุ่งก็ให้ญาติเห็ดเอาข้าวเหนียวทุ่งนั้นเอาข้าวเหนียว ประมาณยี่สิบกว่ากระสอบไม่เยอะ เป็นยังจังใส่ข้าวเจ้าพี่น้อง ตามวัยค่ะ ฟันไม่ดีก็ต้องกินข้าวเจ้าแล้วก็ย่อยง่ายอีกเนาะ ท้องเฮากับบ่อืด เคี่ยวกินก็ง่ายแบบนี้พี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนมากินข้าวเจ้าแบบเยอะกว่าข้าวเหนียวแบบนี้ค่ะ เกี่ยวได้ปีนี้ก็ห้าอุ้มค่ะพี่น้อง เอาไปแปรรูปก็สามอุ้ม เก็บไว้ตากสองอุ้มค่ะ Yaisom ก็มาซะตากนี่แหละ อันนี้เอามากองไว้แล้วเนาะ เอามาสะยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง น้ำหมอกแห้งแล้วก็สะตากในแง่งเขียวเฮานี่แหละค่ะ สะไปสะไปบริหารแอลดีค่ะ ขนาดพี่น้อง วิถีชีวิตชาวนา เอามาตากในสวนพี่น้อง เอามาตากในสวน ดีอย่างหนึ่งเวลาตากข้าวแดดดี ซึ่งเป็นที่ต้องการของคนตากข้าวหลายๆเลยเนาะค่ะ คนตากข้าวก็ชอบแดด เวลาเฮ็ดเวียกก็ชอบบ่มีแดดแบบนี้ก็สลับกลับกันไปนั่นนี่แหละ สะบางๆค่ะ เราต้องใช้แง่งหลายๆผืน แง่งตาก ซื้อมาเป็นไม้แล้วก็เย็บติดกันเป็นผืน อยากได้ใหญ่น้อยขนาดไหนก็จัดไปเลย แต่แง่งที่ Yaisom ตากข้าวนี่ก็คือใช้มาหลายปีแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะหมดอายุขัยแล้วเนาะ หลายปีหลายเพิ่นก็หอยเย็บหอยสภาพก็เสื่อมลงแบบนี้ สภาพแง่งสภาพอย่าง อันนี้แหละชีวิตชาวนา นอกจากสิเฮ็ดสวนแล้วก็เฮ็ดนากินข้าวค่ะ ดีกว่าซื้อเพิ่น ถามว่าได้กำไรบ่เฮ็ดนากะ อยู่โตค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ให้เฮ็ดนากะจักสิเฮ็ดหยังเนาะ เฮาเป็นลูกชาวนามาแต่กำเนิด พ่อแม่บรรพบุรุษพาเฮ็ดพาทำมากะเฮ็ดไปนี่แหละค่ะพี่น้อง สะสองอุ้มนี่แหละพี่น้อง สะตากไปเรื่อยๆ เวลาเมื่อยก็ไปนั่งพัก กินน้ำเย็นๆ ค่อยเฮ็ดไปค่ะ งานตากข้าว ดีทุกวันนี้เนาะ เฮาบ่ได้เกี่ยวเอง เกี่ยวก็มีเนาะ ใช้คนเกี่ยวก็มาเยอะแล้ว ใช้รถเกี่ยวค่ะ ทุนแรงแล้วก็ประหยัด จ้างคนนี่สิแพงกว่า แต่ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะหั่นล่ะค่ะ เฟืองให้งัวกะใช้รถอัดแล้วค่ะของมือนี่เนาะ ทุกวันนี้ เพราะว่าใช้รถเกี่ยว ต้นข้าวต้นหยังกะขาดเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะก็ต้องใช้รถอัด ถ้าคนเกี่ยวก็คือเราต้องมัดกะอัดคือเก่าเนาะ ถ้าถ้าใช้รถปั่นปั่นข้าว สมัยแต่ก่อนค่ะตีเอาใช้คนตีเนาะก็เลยได้มัดเป็นมัดมัดไปเป็นโคนเนาะเขาเอิ้นฟางโคน แต่แต่ทุกวันนี้เป็นฟางก้อนแล้วค่ะ ฟางกับเฟืองก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง มาเด้อไผสิมาซอยตากข้าวนี่ใช้แยงสองสามผืนค่ะพี่น้องต่อกัน ที่ที่เอาไปอันแปรรูปก็คือ <laughs> เมื่อยเมื่อยตากเมื่อยสะนี่แหละค่ะพี่น้องง่ายดีเนาะ เก็บไว้แค่พอกินมากินอุ้มนึงคนกินอุ้มนึงค่ะพี่น้องอะไรอันนี้คือความจริงหมาหนึ่งอุ้มคนหนึ่งอุ้มแบ่งครึ่งมาบริเหตุเรียกก็ได้กินข้าว <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเจ้าคนกินข้าวยังเขาก็กินน้ำนั่นแหละค่ะเลี้ยงไป ดีที่แดดเนาะเวลาตากข้าวถ้ามีฝนโอ้ย ลำบากใจชาวนา ช่วงนี้ก็คือตากข้าวค่ะพี่น้อง ปกติ Yaisom ก็บ่ได้ค่อยออกนาเนาะมีแต่อยู่ในสวนแต่ละวัน ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กว่าสี ตากแล้วนี่ก็ ใช้เวลาอยู่ค่ะพี่น้อง กับรถคู่ใจบรรทุกข้าวค่ะพี่น้องหลายปีแล้วแหละ รถแก่ๆรถคู่ใจ คือคนเลยเนาะคนแก่ๆคนก็แก่รถก็แก่บาดนี้ ยัง สมสมกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง จังบ่เสียดายเวลาห้ามบรรทุกไง โอ้ยย่านเสียสภาพ เดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวยังเพิ่นก็ขึ้นไปเลยนะ อันนี้บ่ต้องเสียดายค่ะ ลุยเต็มที่แบบนี้ ชีวิตจริงค่ะพี่น้องอันนี้คือ ชีวิตประจำวันในสวน หน้าเก็บเกี่ยวกับมาตากข้าว ใช้รถเกี่ยว จ้างรถนี่ก็ ก็หลายพันอยู่พี่น้องทั้ง จ้างหว่านไถเนาะตั้งแต่แรกเริ่มโอ้ก็หลายอยู่ค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งข้าวปลอดสารพี่น้อง เพราะว่าข้าวยายสมน่ะตัดหญ้าอย่างเดียวค่ะพี่น้องทุกปีบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า มีคนมาซอยค่ะพี่น้องเดียวเพิ่นก็ไปเบิ่งหมอลำละงานแต่งเขา ปุ่นโอ้ยลุยอย่างไง เอาสิได้โดนปานใดบาดนี้เอาเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง ปุ่น เพิ่นเอางัวไปล่ามเนาะล่ามอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง ปูดไปละบาดนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> สงสัยจะมีดีกี่ <laughs> ไปงานแต่งละเบิ่งหมอลำค่ะพี่น้อง Yaisom ลุยต่อคนเดียวบัดนี้ สะตากแล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ ข้าวสองอุ้ม ตากได้สองวันก็แห้งค่ะพี่น้อง Yaisom ก็สิ ตักบรรจุใส่กระสอบไว้ เอาจานนี่แหละค่ะ กวาดใส่ซะก่อน กวาดใส่เยอะๆหลายๆ แล้วก็จังยกขึ้น แล้วก็เอาคุ ตักคุตักใส่อีก ตักใส่คุแล้วก็เทใส่กระสอบค่ะพี่น้อง ค่อยเห็ดไปคือกันเนาะ แดด แดดดีขนาด ค่อยทำไป เห็ดไวได้บ่ได้ค่ะ แต่ก็ มันเมื่อยบอกตามตรงเนาะ เราก็ค่อยเฮ็ดไปค่ะ ได้เรื่อยๆค่ะพี่น้อง หักโหมเกินไปก็ บ่ดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ เฮ็ดไปแบบนี้แหละ ชีวิตชาวนา ชีวิต ชาวสวน นาเกี่ยวข้าวก็ เกี่ยวข้าวแต่สบายเนาะ ใช้รถเกี่ยว เอาก็มาตากแล้วบัดนี้ อันใดบ่ตากก็ไปแปรรูปไว้ สบายแบบนะ พอได้ให้ค่าเก็บเกี่ยวแบบนี้ สองอุ้ม สองอุ้มนี้สิได้ประมาณ บ่แม่นสิได้ ประมาณหกสิบกระสอบค่ะพี่น้อง หกสิบกระสอบ ที่ Yaisom กรอกใส่กระสอบไว้เนาะ ตักใส่กระสอบไว้ หกสิบกระสอบ โอ้ย ยก กระสอบนี่ก็บ่ธรรมดาได้พี่น้อง บางทีกระสอบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกิโล หรือว่าสามสิบบ่เกินนี่ค่ะ แต่กระสอบใหญ่นี่ประมาณ สามสิบห้าเนาะ เพราะว่าข้าวยังดิบ ยังบ่แห้งคักอะนะ พูดตามตรงข้าวใหม่ ถือว่ายังมีความชื้น เออ แบบนี้ เราก็ต้มแย่งเข้าไปค่ะพี่น้อง ตักบางๆแล้วก็ต้มเข้าไป ตักเรื่อยๆ กระสอบก็ใช้กระสอบเก่าแน่ ก็เบิ่งเนาะ เบิ่งสภาพกระสอบดีอยู่บ่ เป็นรูขาดไปเฮาก็บ่เอานี่ บางทีก็ใช้กระสอบปุ๋ยไปนำค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม